สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง ที่ชื่นชอบการหาปลานะครับ วันนี้มาพบกับผม มอนุครับกับช่องอิสานบ้านหนองหวายคือเก่า วันนี้มาบอกถึงเรื่องคันเบ็ดครับพี่น้อง บ่ได้มาสอนให้เราคันเบ็ด <laughs> วันนี้มาบอกถึงเรื่องคันเบ็ดนะครับ และเทคนิค วิธีคิดวิธีสูตรของแต่ละคนนะครับ คันเบ็ดนี่ บางคนเพิ่นก็สิเหลา อ่อนๆพี่น้องครับ สูตรหลายๆอาจารย์หลายๆประสบการณ์ที่ผ่านมา เพิ่นก็มีความเชื่อ ต่างๆกันไป เนาะพี่น้อง สำหรับผมจะมาแนะนำพี่น้องมื้อนี้ บ่แม่นสอนเหลาคันเบ็ดนะครับ เพราะว่า อาจารย์หลายๆคนเพิ่นก็สอนไปแล้วว่าคันเบ็ด ต้องไปตัดไม้แบบใดเนาะ ไปตัดไม้ น่องหนึ่งน่องสอง ตัดไม้เลยสะดือว่าซั่นว่า อย่าไปตัดไม้ปลายด้วนเพิ่นก็บอกไปเบิดแล้วพี่น้อง ไปหยังไอ้เลยสะดือเลยบันไดพี่น้องรู้จักบ่ เลยสะดือเลยสะดือเจ้าของนี่แหละครับจากเหงามันขึ้นมาเพิ่นให้ตัดเลยสะดือขึ้นไปเพราะว่า ถ้าจะหันลงไปขอมันทีครับ แม่นเพิ่นบ่บอกเขาก็บ่ตัด <laughs> มันตัดยาก แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องไม้น่องหนึ่ง น่องสองนะครับไม้น่องหนึ่งนี่คือ ไม้ปีกไก่นะครับ ไม้ปีกไก่คือหยัง ไม้ปีกไก่คือว่ามันออกหน่อปีกไก่ แล้วมันออกมาแล้วมันมีอายุได้1ปีนะครับเอิ้นไม้น่องหนึ่ง ไม้น่องสอง ก็คือหลักการก็คือว่า เลือกไม้ที่ บ่มีตำหนิ ก็คือว่าไม้น่องหนึ่งเนี่ยก็คือไม้แก่ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ อายุมันหน่อย ตำหนิมันก็หน่อยคือกัน ถ้าสมมุติว่าเป็นไม้น่องสองมันก็สิแก่ขึ้นไปอีกแต่ว่า อายุมันหลายมันอาจสิ มีหมอดมีแมงนะครับ มาเจาะ กันนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยว่าส่วนมากก็สิอยากได้ไม้ น่องหนึ่งนะครับ ไม้น่องสองมันแก่อยู่แต่ว่ามันสิมีแมงนะ บัดนี้ก็ ไปเบิ่งไม้ปลายด้วนบ่ ไม้ปลายด้วนนี่คือไม้มันบ่สมบูรณ์ ก็ง่ายๆแหละครับก็ตีความง่ายๆคือว่าไม้บ่สมบูรณ์มันก็สิ มีตำหนิอยู่ในเนื้อไม้อะเนาะ มีตำหนิในเนื้อไม้เพิ่นก็สิบ่ค่อยเอามาเฮ็ดนะครับเพราะว่า ผ่าออกแล้วมันก็เสียเมื่อย แทนที่สิได้สู่อันมันก็บ่ได้นะครับ คันไม้ หลายๆปี ข้อมันก็ใหญ่พี่น้อง ข้อมันใหญ่แล้วเวลาผ่าออก ท่อนหนึ่งมันก็ได้บ่หลายลำบ่หลายลำนะครับ ก็นั่นล่ะก็คือหลักการมันก็เป็นจั่งซั้น คือว่าเราก็เลือกไม้ที่มัน สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบคือน้ำหนึ่งโอ้น่องหนึ่ง น่องหนึ่งนี่สมบูรณ์แบบครับอายุก็น้อย แก่ก็บ่แก่หลายข้อก็บ่ใหญ่จั่งซี้นะพี่น้อง มันเป็นจั่งซั้น ที่เพิ่นแนะนำมาก็เป็นมันก็ลักษณะคือว่าเลือกไม้ให้มัน เลือกไม้มีตำหนิน้อยที่สุดเอา นั่นล่ะครับ บัดนี้มาถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือ เทคนิคของแต่ละคนนะครับประสบการณ์ของแต่ละคนคือว่า สิเอายาวส่ำใด สิเอายาวส่ำใดนี่ มันก็แล้วแต่สภาพที่เราสิไปใส่ล่ะพี่น้อง ถ้าเราใส่ในกระแทนาในนาก็บ่ต้องจำเป็นต้องยาวปานใดดอกครับ จักเมตร เมตรกว่าๆนะครับเมตรหนึ่งเมตรกว่าๆนี่ก็โอเคแล้วสำหรับใส่ปลาช่อน สำหรับใส่แม่น้ำก็เอาจักวาหนึ่งพอดีนะครับใส่แม่น้ำ ใส่ปลากดใส่หยังจักวาหนึ่งก็สิพอดี แต่ตอนนี้ผมก็เฮ็ดกลางๆนะครับ ใส่แม่น้ำก็ได้ใส่นาก็ได้นะครับ ก็สิเมตรประมาณเมตร20บัดนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือสิเอา เหลาหน่อยส่ำใดว่าซั่นว่า อันคันเบ็ดอ่อน คันเบ็ดแก่โอ้คันเบ็ดอ่อนคันเบ็ดแข็งนะครับ อันนี้ก็มีความหมาย คันเบ็ดนี่เราพยายามเหลาให้มัน อ่อน อ่อนได้เป็นดีอะพี่น้อง พยายามอย่าเฮ็ดแข็งเด้อครับเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้องเดี๋ยวเด้อ มันเป็นจั่งซี้ มันเป็นจั่งซี้พี่น้องเดี๋ยวผมยัดเข้าเบ็ดแป๊บนึง เดี๋ยวสิอธิบายพี่น้องฟังเด้อ ยัดเข้าเบ็ดแป๊บนึงครับ พี่น้องยัด ก็สิรู้อยู่มั้งยัดเข้าเบ็ดจั่งใด <laughs> บ่ต้องสอนดอกพี่น้องครับ เอาแต่สูตรผู้ใดเลยครับ ผมก็สิเฮ็ดจั่งซี้ จับข้องขึ้นมาสินะครับแล้วก็พันมือนะครับแล้วก็เอาขึ้นมา คล้องลงไป ตรงช่วงตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้พี่น้องสิเอาสั้นเอายาวก็แล้วแต่พี่น้องเลยครับเอาแต่ความสะดวกครับ ผมก็เฮ็ดจั่งซี้ละผมมักจั่งซี้เนาะ <coughs> ผมก็สิ ยักประมาณนี้ครับพี่น้อง มานี่พี่น้อง ไหนๆก็แนะนำแหละแนะนำมาเบิ่งวิธียักเบ็ด ก็หลายอาจารย์ก็สอนไว้เบิดแล้วเนาะครับเนาะ อันนี้ก็มาเบิ่งของผมบ้าง <laughs> ผมก็เฮ็ดคือเบ็ดฝรั่งพี่น้อง ตูดเบ็ดนะครับแล้วก็เสือกเบ็ดนะครับพับประมาณสิ ธรรมดาธรรมดา เสร็จแล้วพี่น้อง วันนี้ก็พัน ตูดมัน รอบนึงแล้วก็มาจับไว้ มันจะไม่เป็นบ่วงกันสิพี่น้อง แล้วก็พันจัก 2-3 รอบครับ 1 2 3เอ้า4ไปโหลดเอา แล้วก็มาสอดใส่หูนี่
เอ้ย อะไรของคุณเนี่ยคุณภาษา
บ่อีหยังมากมายหรอกครับพี่น้องอันยักษ์เบ็ด เขาก็ สอนโอ้ยจากสมปีเขาสิสอนครับ เขาก็เอาตามสไตล์เขาแหละครับ
แม่
ดึง แล้วสิบล็อกกันสิพี่น้อง เบิ่งเงื่อนมันเด้อ มันเป็นเงื่อนนะสิพี่น้อง
เล่นะแม่
โอ้ชัดบ่ เนี่ยครับ เวลาดึงแน่นๆปุ๊บมันจะล็อกกันสิ โอเคนะ
มันมาหา
แล้วก็คล้องเข้าไป
มันมาหาไอ้นี่
ส่วนสายเนี่ย สายนี่แนะนำให้ยาวจักหน่อยเด้อพี่น้อง อย่าเฮ็ดสั่นเด้อเฮ็ดสั่นก็ดอดบ่หมานเด้อพี่น้องครับ มันเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังแป๊บนึง เดี๋ยวผมยักเข้าไปแล้วกัน อย่าเฮ็ดสั่นพี่น้องสายเบ็ดบ่ต้องเฮ็ดสั่นนะครับเอายาวๆกะว่า ขยาวละกะว่า เกือบมันครึ่งขั้นละพี่น้องใส่เข้าไปเลย เวลายักใส่ขั้นนะครับ
นอนจะลา
พยายามคล้องถัดลงมาข้างในเรื่อยๆนะครับ
เมื่อเช้าอ่ะ
จัก4เทื่อก็ได้พี่น้อง
แล้ว
ถ้าอยากจัก4เทื่อ
มันไม่ยอมเพราะหนูไม่ถอด
สี่เนาะ
เฉย
อันนี้ก็
เป็นนางยักษ์แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้บ่ทันมีไฟแช็กพี่น้อง เดี๋ยว
นางยักษ์เขาหมูขี้
เอามีดปาดแล้วก็
เป็นนางยักษ์เขาหมูขี้
ธรรมดาเอาไฟแช็กล่นแล้วมันสีแน่นดีนะครับ สอดมัดนะสิพี่น้อง ปึ๊บ อ่ะโอเคเป็นอันเสร็จมานี่ ผมสิอธิบายพี่น้องฟังกันสิ เชือกตรงเนี้ยนะครับจากหมากเบ็ดมาหาปลายขั้นเนี่ย พี่น้องอย่าเฮ็ดสั่นเด้อครับเฮ็ดสียาวๆเติบเด้อพี่น้อง เวลา
เราเล่นกันยังไงรู้ไหม
ปลามันกินเหยื่อพี่น้อง
เล่นกันอย่างนี้
เวลาปลามันกินเหยื่อเนี่ย สมมุติเราใส่เหยื่อลูกปลาเนาะ ลูกปลา แล่นติลิติจั่งซี้นะครับ เวลามันคาบเหยื่อมันสิคาบหัว เหยื่อก่อนนะครับมันสิบ่กลืนเลยเดะ มันสิบ่ทันกลืนเลยเดะพี่น้อง มันสิคาบหัวเหยื่อปุ๊บ แล้วมันก็สิดึง
เดี๋ยวไหมอย่าไปถอดนะเดี๋ยว
มันสิดึงก่อนมันบ่กลืนเลยเดะ
อย่าไปถอดนะ
มันคาบหัวปุ๊บมันก็สิดึงก่อนนะครับ
อย่าถอดเดี๋ยวไหม
บัดนี้เป็นหยังจั่งว่าให้ใช้ คันเบ็ดอ่อนๆนี่แหละครับ เหตุผลมันคือว่า จังหวะที่ปลามันดึงไปเนี่ย
จัดไปครับผม
ถ้าคันเบ็ดเราแข็งปุ๊บ เบ็ดกับเหยื่อมันสิหลุดออกจากกัน แต่สมมุติเป็นเหยื่อปลาหลังก็สิขาดออกไปเลยนะครับมันก็สิคาบหัวปลาไปกินได้สบายบือ ถ้าสมมุติ ช่วงเบ็ดช่วงเสือกยาว แล้วคันเบ็ดอ่อนนะพี่น้องอ่อนอ่อนอีหลีเด้ ปลามันดึงไปปุ๊บ มันไประดับหนึ่งมันสิปล่อยกลับมา
คนมันเก่งกันมา
มันสิดึงไประดับหนึ่งมันสิปล่อยกลับมา ดึงมันสิดึงไปสิดึงไปสิ ไกลเติบแล้วมันสิปล่อย เหมือนว่ามันลองดึงเบิ่งนะครับถ้ามันดึงแล้วมันหลุดมันก็เอาไปกินฟรีนะครับ ถ้าเบ็ดเราอ่อนมันก็สิโยมไปนำโตปลา วืดไปนำโตปลาจั่งซี้พี่น้อง หลังเหยื่อเราก็สิบ่ขาดหรือว่าเราเกาะคางเขียดมันก็สิบ่ขาด มันก็สิกลับมาได้คือเก่า มันบ่ดึงเทื่อเดียวเดะมันดึงอยู่ 3-4 เทื่อนะครับกว่ามันสิกิน ดึงจนเหยื่อตาย แล้วมันค่อยกลืนนะครับบางตัวมันก็ดึงไปอยู่ในป่าหญ้าปุ๊บมันก็ไปกลืนอยู่ในป่าหญ้า มันเป็นจั่งซั้น เหตุผลของ เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับของการเหลาคันเบ็ดให้มันอ่อน เป็นหยังจั่งเฮ็ดให้มันอ่อนนี่แหละครับเหตุผลมันคือว่า เวลาปลากินเบ็ดมันบ่ม็อบเลยเดะ <laughs> มันบ่คาบกรุบเลยเดะ มันต้องดึงก่อนครับมันสิดึงเช็กก่อน ดึงไปไกลๆก่อนแล้วมันก็ปล่อยกลับมาดึงไปกลับมาจั่งซี้ล่ะครับกว่ามันสิกินได้ ถ้าเราเหลาคันเบ็ดแข็งปุ๊บ เทื่อเดียว เหยื่อเราก็หลุดไปกับปลา บ่ได้กินนะครับ อันน่ะคือเหตุผลมัน ครับ เดี๋ยว เป็นจั่งใดสิได้ ช็อตนั้น ช็อตที่ปลามันกินเบ็ดเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่ง ว่าปลามันบ่ได้คาบกบเทื่อเดียวนะครับ น้อยโตน้อยโตอีหลีที่มันสิคาบกึบเลยนะครับ ส่วนมากมันสิดึงก่อนดึงยืดยืดยืดเนี่ย แต่ว่าบ่ทันกินดึงขาสมมุติใส่เขียดก็สิดึงขาเขียดลากไป
จะไปไหน
บางเทื่อก็ไปข้องหญ้าอยู่
จะไปไหน
มันจะไปกินในป่าหญ้าเป็นจั่งซั้นนะครับ
ไม่ให้ไปจะ
ครับพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นนี่บ่ได้มีเวลาหลายปานใดมื้อนี้มาแนะนำ ได้ซ้ำนี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วสำหรับคันเบ็ด อ่อนๆครับ บัดนี้เบ็ดนะครับ มาเว้าเรื่องเบ็ดกัน มาเว้าเรื่องหมากเบ็ด ส่วนโตเด้อครับเป็นความเชื่อส่วนโต ผมมักเบ็ด ที่ คมๆบางๆนะครับ เนี่ยคมๆบางๆแบบนี้ แต่ก็บ่ต้องมีเงียงหลังครับพี่น้อง ผมมีประสบการณ์มาแล้วอันเบ็ดมีเงียงหลัง บ่ได้ดีกว่าเบ็ดหมู่นี้ดอกครับ มันหักง่ายพี่น้อง หาลางเทื่อ ยกปลาขึ้นจากน้ำ หักป๊อก หายครับ <laughs> พลาด ผมเลยว่า ชอบเบ็ดแบบนี้ บางๆนะครับ บ่ต้องอ้วนครับบางๆ เข้าเร็วนะครับ บางๆคมๆนะ แล้วก็บ่ต้องมีเงียงหลัง เบ็ดเป็นรูปนี้นะครับ สำหรับปลาคอก็ปลากดนะครับ เวลา <coughs> เดี๋ยวผมสิบอกให้ฟังแป๊บนึง เวลาเราห้อยเหยื่อนะครับ เบ็ดมันสิเป็นทรงนี้เลยพี่น้องเห็นบ่
เราจะเป็น
เนี่ยนะครับ
ก็เป็นตุ่มปวดบ้าน
บัดนี้เราสังเกตตรงนี้พี่น้อง เวลาเรามัดเสือกขึ้นไปแล้ว น้ำหนักของเหยื่อสิอยู่บนนี้นะ มันสิเป็นทรงนี้นะครับ แต่พี่น้องสังเกตเบื้องนี้นะ จาก วัดจากตรงเนี้ย ของเบ็ดนะครับ มันสิบ่ทางออกเลยพี่น้อง มันแทบสิเสมอกัน เบ็ดที่ดีมันต้อง ตูด กับเงียงนะครับ ตูดกับเงียงมันนี่ เวลาใส่ลงไปแล้วมันเสมอกันจังซี่ พี่น้องเข้าใจบ่ <laughs> เนี่ยครับ เวลา ใส่ลงไปแล้วถ้ามันเป็นลักษณะนี้หั่งดีพี่น้อง นะ คือว่าปลาสิกลืนได้เลิกนะครับ น้ำหนักของเหยื่อลงไปนี่เนาะเห็นไหมพี่น้อง ตูดเบ็ด กับคมเบ็ดมันสิตรงกัน เห็นบ่พี่น้อง ปลาสิกินแบบ บ่ระแวงนะครับ เนี่ย มันสิกินลงไปเลิกได้นะครับ เนี่ยเบ็ดที่ดีเป็นจังซี่บ่แม่นว่าใส่ลงไปแล้วเป็นจังซี่เด้พี่น้อง ใส่ลงไปแล้วเป็นจังซี่บ่ถืกหลักนะครับ เป็นเบ็ดที่บ่ค่อยหมาน กินพลาดหลายครับ ถ้า ด้ามเบ็ดขึ้นมาตรงจังซี่ คือว่า ตูดเบ็ดกับคมเบ็ดมันบ่ตรงกันเวลาใส่แล้ว ครับ อันนี้ก็ถือว่าบ่ตรงปานใดแต่ก็ ใกล้เคียงนะครับถ้าปลายมันงุ่มเข้าอีกจักหน่อยก็สิ เป๊ะครับ ปลาสิกลืนลงเลิกครับ อยู่ เปอร์เซ็นต์อยู่หลาย อาจสิว่าแต่ว่าผมคุยเดี๋ยวผมสิไปใส่ให้เบิ่งมื้อใดกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ มาแนะนำเทคนิค ต่างๆนานานะครับที่ หลายๆคนที่เริ่มเฮ็ดใหม่ๆก็ อาจสิบ่ทันเข้าใจปานใด เห็นแต่เขาเจ้าเว้ากันมันหมายความว่าหยัง ก็มาตีความขึ้นไปอีกนะครับ หลายๆคนเพิ่นก็เฮ็ดคลิปออกมาแล้ว ก็เบิ่งอาจสิบ่ทันเข้าใจหลายปานใดก็มาเบิ่งคลิปนี้ก็สิกระจ่างได้ เหตุผลเป็นหยังต้องเหลาอ่อนนะครับ เหตุผลเป็นหยังต้องใส่เชือกยาวนะครับ เหตุผลของหมากเบ็ดเอาแบบใดจะสิเหมาะสมกับปลานะครับ บ่ต้องเอาหนานะพี่น้องเอาบางๆเอาบางๆคมๆนะครับเอาหนามันปักบ่ค่อยเข้า เราบ่ได้ไปเล่นเบ็ดเป็นปลาแบบ4 โล 5 โลนะครับบ่จำเป็นต้องหนาส่ำนี้ก็พอนะครับ ที่มันง้างบ่แม่นหยังดอกมันถืกเหี้ยก็มันสิห่าง <laughs> เอาละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องมักวิดีโอจากอิสานบ้านหนองหวายพี่น้องก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ